เฮ้ยถึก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  โอ้ย บักนี้พี่น้องบักนี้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  เฮ้ยนี่เรียบร้อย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  เฮ้ยถึกถึกถึกน้องถึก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  ครับผม วันนี้ก็คือเก่าแล้วครับ พามาเล่าเบ็ดกบครับพามายามเบ็ดกบ ใส่ไว้ตอนแลงๆไม่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ้งพี่น้อง ไม่ได้ใส่ให้เบิ้งครับ พอดีมันมืดไหลใส่ไฟใส่ครับผม ไปมาลุ้นกันครับผมนี่แหละ หลังนึงอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ ใส่ในคลองห้วยคือเก่าครับผม หลังนึงอยู่ข้างหน้านี่ละหลังนึงอยู่ข้างหน้านี่ละในคลองห้วยครับ พอถือครับผมไปหลังต่อไปครับครับอยู่ข้างหน้านี่ละ พอถือครับผม ไปหลังต่อไปครับ มาลุ้นน้ำกันครับสิได้หรือบ่ได้ อย่ามาสองหลังสามหลังแล้วครับบ่ทันได้อยู่ เอา มาเบื้องหลังนี่ดู เฮ้ยถึกถึกน้องถึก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  เอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ โอ้กบน้อยบ่พี่น้อง ขออนุญาตปลดกันด้วยครับผม ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับผม นี่ละอยู่มุมนี่ มุมนี่ละครับนี่อยู่มุมนี่ละ มาลุ้นกันว่าจะถือป่ะ ตัวแรกผ่านไปแล้ว ตัวที่สองจะตามมาไหมเอาเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย พร้อมงามครับพร้อมงามเอาปูกันนั่นมากินมัน โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับหลังต่อไปอยู่ข้างหน้านี้ละ มาลุ้นน้ำกันครับผม สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว แต้มที่สามจะมาไหม บอถือครับผม ไปหลังต่อไปครับ อยู่ข้างๆกันนี่ละครับ คู่เดียวกันนี่ละ ถือหรือบ่ถือ โอ้ บ่ถือครับผม ไปหลังต่อไปครับ โอ้ อะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม จังไดก็ดีคอยเฮ็ดคลิปออกมาสิล่ะ วิถีอีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินไป หลังนี้ก็บ่ถือครับผม ไปหลังต่อไป เอ้ยหลังนี้พี่น้องหลังนี้ <laughs> ถือแล้วถือแล้วแต้มที่สามแต้มที่สาม เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ละนี่ละ ใส่แบบขาบ่ถึงน้ำเลยเด้อพี่น้องใส่สูงคักนะครับเนี่ย ถ้าใส่ต่ำครับเขียดอีโม่เขียดน้อยมันจะมากินขี้เดียนก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลังต่อไปพี่หลังต่อไปพี่ ที่ติดพ้นครับ ถือว่าอยู่ไหน นี่ก็บ่ถือครับผม ไป ไปหลังต่อไปครับผม อยู่ใกล้กันนี่ละ ถือบ่ถือมาลุ้นกัน ถืออีกแล้วพี่น้อง โอ้ตัวน้อยครับ โอ้ตัวนี้กับขาบ่ถือดินเลยพี่น้อง ใส่สูงๆไว้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปลุ้นกันต่อครับ หลังนึงอยู่นี่ละ ลองนานี่ละ โอ้แต้มที่หามาบ่เนาะแต้มที่หาเนาะ บ่ติดแน่ บ่ถือครับพี่น้องบ่ถือแล้วก็บ่ร้อนครับ ไป ต่อไปครับ แต้มที่ห้าแต้มที่ห้า บ่ได้น้อยเนาะเอ้ยนี่ละหลังนึงอยู่ใกล้กันนี่ครับ หลังนี้ก็บ่ติดครับ ไป ไปกันต่อไปกันต่อ ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อไปครับผม เนี่ยหลังนึงอยู่ในห้วยนี่แหละครับ เป็นไงเนาะในห้วยนี่เนาะ อ้าวถือพี่น้องถือเอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เออเอามึงอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องหลังต่อไป แบบนี้อยู่ในไฮนาไปไหนพี่น้อง ติดหวยคือเก่านั่นละโอ้เสียงเกียด จะหน้าห้องไหมนี่ละอยู่นี่ละพี่น้อง ใส่ละ ใส่ละพี่น้อง อ้าว โอ้ถือพี่น้องถือ คือพี่น้องเลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวปลดกันเด้อพี่น้อง ไปกันต่อพี่น้อง หลังนึงที่นี่ละ แม่นบ่วะ ที่นี่ละ บ่ถือครับผมไป อยู่ในห้วยไปเนี่ย อยู่ในห้วยอยู่ในห้วย ในห้วยก็บ่ถือครับ บ่ถือแล้วก็บ่ร่อนไป ตรงข้ามกันเด้ นั่นนี่ก็บ่ถือบ่ร่อนครับ ไป หลังนี้เป็นไดหลังเนี่ย บ่ถือบ่หลอนครับไป ลองไงครับเบ็ดเนี่ย ฉีกกันเดียนไอเบ็ดกบเนี่ยฉีกกันเดียนนะครับ มันก็คือเบ็ดปลาเบ็ดยัง ไปหลังนึงอยู่ในห้วยนี่ครับ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้ยถือถือถือพี่น้องถือถือ อุลาดามดา โอ้ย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 เรียบร้อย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 พี่น้องเอ้ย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  เอ้ยในห่วยพี่น้องในห่วยในห่วย ขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องไปหลังต่อไปครับ นี่ละหลังนึงอยู่นี่ละ เฮ้ยถือว่าถือน้อยเนาะ เฮ้ยถือถือถือพี่น้องถือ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  เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอเคโอเคพี่น้องโอเค ถือว่า ใส่ได้ครับใส่ขนาดนี้ ไปครับไปหลังต่อไป โอ้ยแม่เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง ไปครับพี่น้องหลังต่อไปอยู่ใกล้กันนี่ละ เอ้ยมันพี่น้องมัน เฮ้ย นี่หลังนึงอยู่มุมนี่แล้วครับเฮ้ยถึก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  โอ้ย บักงี้พี่น้องบักงี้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 โอ้ย เฮ้ยเบิ้งดูพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เฮ้ย พี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย เอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ บักงี้พี่น้องโอ้ย ไปพี่น้องหลังต่อไปเฮ้ยมันเนียนได้บักงี้เลยครับ ได้การได้การได้การ หลังต่อไปหลังต่อไป ถือว่าหลังเนี่ย หลังนี้พอถือครับผม ไปครับไป หลังต่อไปหลังต่อไปถือว่าหลังเนี่ย หลังนี้พอถือครับผมพอรอดพ่อม หลังต่อไปหลังต่อไป ถือว่าหลังเนี่ย หลังนี้ก็พอถือพอรอดครับ ไปหลังต่อไปครับ ต่อหน้านี่แหละ หลังต่อไปอยู่ต่อหน้านี่แหละ ถือพี่น้อง เอาหมูกินมาครับ หามเอ้ย แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อพี่น้องแป๊บนึงเด้อหมูกินครับ ไปพี่น้องหลังนึงใส่อยู่นี่แหละครับ ตามอยู่ เอ้ย มานบ่มานบ่มานบ่ พี่น้องถึงได้แล้วถึงแล้วพี่น้อง ในห่วยในห่วยในห่วย เอ้ย ตัวงานตัวงานพี่น้องตัวงานตัวเนี่ย แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อปวดข้าวก่อน
มาครับพี่น้องมาต่อกันรอบสองครับผมบัดนะ
นี่ละหลังนึงข้างๆนี่แล้วพี่น้อง ข้างกอไผ่นี่ละ
อ้าวเรียบร้อย ชิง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  กบกำลังดื้อกำลังมึนครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปลดเป็นมึงเด้อ ไปกันต่อครับผม ท่านใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปออกมาเรื่อยๆครับ ใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดปลานี่แหละ หลังนึงอยู่นี่นะครับผม ถึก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 โอ้ย ต้องข่าวเพื่อนๆด้วยพี่น้อง เฮ้ยนี่เรียบร้อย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  เฮ้ย ดูความงามพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับผมหลังต่อไป โอ้ย ไม่ค่อยหมานปานใดครับมือเนี่ยแต่ก็พอได้ ปนได้แล้วแรงอยู่ครับ นี่ละหลังนึงอยู่นี่ละ เลยละ เท้าอยู่ดีโอ้ ถือครับถือ เอ้ย พอดีพองามครับบ่ถือว่ายิง เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไป หลังต่อไปครับผมหลังนึงอยู่ขนาดนี้แล้วเนี่ยแถวนี้แล้วครับเนี่ย ถือหรือบ่ถือมาลุ้นกันครับ กดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ใส่ละ เอ้า โอ้ยถืออยู่พี่น้อง โอ้บดินเลยว่ะคือที่เบิดเหือเบิดแห้งแล้วครับ เห็นว่าพี่น้องเห็นว่าเห็นว่า โอ้บดินเลยครับ ขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้อง ไปกันต่อครับพี่น้องหลังต่อไป หลังต่อไปก็ยกนานี่แล้วครับ ถือว่าเนาะถือว่าเนาะถือว่าเนาะ เจ้าถือครับผมถือ เฮ้ยถึง กดหน่อยครับผม ไปกดปลดกันเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องไปต่อครับผมหลังต่อไป นี่ละอยู่มึงนี่ละ ถือป่ะ เฮ้ยถือพี่น้องเสียงดัง เฮ้ย เอามึง เฮ้ย ไปได้พี่น้องไปได้โอ้หลังต่อไปถือพี่น้องพี่น้องได้ยินเสียงอยู่พุ่นได้ยินเสียงอยู่พุ่น เฮ้ยหลังนี้ก็ถือหลังต่อไปเสียงดังเลยพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ กบในห้วยครับกบในห้วย ไปพี่น้องครับไปพี่น้อง หลังต่อไปได้ยินเสียงตามๆแล้วนึงนะพี่น้อง เฮ้ยหลังใกล้ๆกันนี่นะครับ มันลุ้นกันนะมีตัวนี้บ่ได้ยินแต่เสียงนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ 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 อีหลีวะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่แหละ ได้ยินแต่เสียงมันนึงนะ โอ้ อยู่ใกล้ๆ กันครับ เฮ้ย ถือว่าโอเคพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ โอ้ ตัวงามครับ ตัวงาม ตัวงาม กบตัวงามเลยครับ กบห้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้อง
ครับ ก็สรุปก็คืนนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ บ่หลายเท่าคลิปนั่น คลิปก่อนหน้านั้นครับผม แต่ก็พออยู่พอกินพอป่นพอแจ่วครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ สิเฮ็ดคลิปออกมาจั่งซี้เรื่อยๆ ดอกครับ นี่ยามสองรอบเด้อครับเนี่ย รอบ 3 ทุ่มกับรอบ 5 ทุ่มครับ ถือว่าหมานอยู่พอประมาณครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับผมที่รับชมคลิปมาฮอดวินาทีนี้ มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ